หลายคนก็คงได้ยินเสียงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook TikTok หรือสื่อโซเชียลต่างๆ มันคืออะไร หนังเรื่องอะไร และเขาเล่นเกมอะไรกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปโหลดเกมนี้และวิธีการเข้าไปถึงเกมนี้เนี่ยทำยังไง จะไปเล่นยังไง เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้WhereIsSara ในช่วงสาระรีวิว หลายๆคนก็คงจะได้ยินเสียงนี้นะครับ ทั้งใน TikTok Facebook นะครับหรือสื่อโซเชียลต่างๆ อีกมากมายนะครับ บางคนก็สงสัยว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาให้ฟังก็คือว่าเสียงนี้นะครับจะเป็นเสียงในภาพยนตร์ซีรีส์นะครับที่ฉายอยู่ใน Netflix นะครับเป็นซีรีส์เกาหลีนะครับชื่อว่า Squid Game นะครับเพิ่งฉายทาง Netflix มาไม่นานเองนะครับในเสียงนี้นะก็จะเป็นด่านแรกของการเล่นเกมนะครับซึ่งผมจะไม่ spoil เรื่องของหนังนะครับก็ไปติดตามดูที่ Netflix เอานะครับเกมของด่านนี้นะครับเขาก็จะเป็นคล้ายๆแบบว่าปิดตาแล้วก็นับ A B C D E แล้วก็หันมามองนะครับว่าใครขยับก็คนนั้นแพ้ แต่ในหนังเรื่องนี้คือใครขยับแล้วตายเลยนะครับ นี่ก็คือที่มาที่ไปของเสียงนี้นะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้สึกอินมันคืออะไรนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ แต่ที่มาที่ไปของคลิปนี้นะครับ ก็จะมาไขข้อสงสัยสำหรับคนที่อยากจะโหลดเกมนี้เล่นนะครับ หลายคนอาจจะเห็นว่าเอ้ยมีคนโหลดเกมนี้เล่น อยากจะลองเล่นบ้าง มันจะตื่นเต้นไหมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปโหลดพร้อมๆกันเลยนะครับ ถ้าเป็นโทรศัพท์ Android ก็เข้าไปที่ Play Store นะครับ แต่ถ้าเป็น iPhone และ iOS เนี่ยก็เข้าไปที่ App Store นะครับ ไป search หาแอปที่ชื่อว่า Roblox นะครับ ก็คือ R O B L O X นะครับ พอเจอแล้วเราก็โหลดแอปพลิเคชันนี้ลงมาที่เครื่องเรานะครับ จากนั้นก็สมัครสมาชิกนะครับ กด Register หรือสมัครสมาชิกไปนะครับ ก็ใส่วันเกิดของเราไปนะครับ ซึ่งไม่ต้องใส่วันเกิดที่ตรงๆเราก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อ User ที่เราจะให้ขึ้นในเกมนะครับ รวมถึงเลือกเพศด้วยนะครับ จากนั้นเข้าเกมไปนะครับ แล้วเราก็ไปกดปุ่ม สาม จุดนะครับ ทางด้านขวาล่างนะครับ เพื่อไปเลือกคำว่ากรุ๊ปนะครับ จากนั้นพอเข้าไปที่กรุ๊ปเสร็จนะครับ ก็ให้พิมพ์ search หาคำว่า Good Juju นะครับ G O O D แล้วก็ J U J U นะครับ พอเข้าไปเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีกลุ่มด้านล่างบนเลยนะครับ คุณกดเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกเกมที่เขียนว่า Fish Game ก็แค่นี้เข้าเกมได้เลยครับ พอเข้าเกมมาจะเหมือนในซีรีส์นะครับ เปิดตัวมาก็ตื่นมาอยู่ในบนเตียงนะครับ การบังคับนะครับก็สไลด์หน้าจอไปแล้วก็ถ้าเราจะเข้าไปเล่นนะครับ ให้เดินเข้าไปในวงกลมสีชมพูแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีนับถอยหลังครับ ว่าเดี๋ยวจะเริ่มเข้าไปเล่นเกมนะครับ นี่มีนับถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับ next game เนี่ย ก็อีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับ แต่ละคนเนี่ยเข้ามาเล่นเป็นออนไลน์เลยนะครับ ก็มีคน ทั่วประเทศเลยนะครับ ทุกๆประเทศนะครับ มาแล้วครับ แล้วก็รอนะครับ ผมนี่ใส่เบอร์อะไรเนี่ย ศูนย์หกเจ็ดครับ เดี๋ยวไปแทงหวย การเล่นนะครับ ก็วิ่งไปให้ถึงเส้นชัยนะครับเขาจะจับเวลาแล้วก็จะมีการพูดมา ฉะนั้นเนี่ย พยายามอย่ากระดุกกระดิกนะครับ เวลาที่หุ่นยนต์เนี่ยหันมานะครับ คือหยุดให้ทันก่อนนะครับ ถ้าหยุดไม่ทันนี่โดนยิงตายเลยนะครับ แล้วถ้าเขายังไม่นับเรียกเนี่ย ก็ไม่ต้องวิ่งนะครับ ส่วนมากจะหยุดตอนคำว่าสื่อสื่อนะฮะโกโกวาโกจีเพียสื่อพอ เพียสื่อผมหยุดเลยอย่างเงี้ยนะครับ แนะนำให้วิ่งเป็นเส้นตรงนะครับ ไม่ต้องกระโดด แล้วเขาก็จะมีเวลา บอกอยู่นะครับ ว่าให้วิ่งเข้าเส้นเนี่ยก่อน สองนาที อ่า ตายเลยเห็นไหมครับมัวแต่อธิบายอยู่วิ่งแล้วก็หยุดไม่ทันนะครับ ตายก็มาเริ่มใหม่ที่ห้องนี้นะครับ แล้วก็ เอาใหม่ครับ แล้วก็วิ่งเข้าไปช่องชมพูนะครับแล้วก็เนี่ยอีกหนึ่งนาทีเดี๋ยวเริ่มเกมแล้ว นี่นี่มีคนไทยด้วยนี่เขาพิมพ์แชทกันอยู่นี่เห็นไหมครับ ขอโทษนะคะมีมีแค่ด่านเดียวเหรออะไรอย่างนี้นะ เราพิมพ์แชทได้ทางด้านบนเนี่ยนะครับกดอะไรเนี่ยสามารถพิมพ์แชทตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็มีคนไทยมา พิมพ์อยู่นะครับ โดนยิงตายเลยนะครับ ตรงตรงคำว่าสื่อเนี่ยหยุดเลย แล้ว แล้วถ้าเขายังไม่นับใหม่เนี่ยห้ามขยับนะครับ อ้าวรอดแล้วครับผม คือไม่ต้องรีบครับ ก็ค่อยๆวิ่งไปตามสเต็ปนะครับ เวลามีตั้งสองนาทีนะครับ ก็รอดครับ แล้วก็ตรวจสอบดูโอ้คนอื่นเข้ามากันหมดแล้ว แต่ถึงเวลาก็โดนยิงตายแล้วก็กลับมาเริ่มใหม่ ก็เล่นวนไปวนมาแบบนี้ครับ ก็ ใครที่ชอบลองเล่นดูนะครับ ก็สนุกสนุกดีครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังหาข้อมูลว่าจะเล่นเกมนี้ยังไงนะครับ หลายๆคนก็แบบเอ๊ะไม่รู้จะเข้ายังไง ต้องเข้าไปตรงไหนหาไม่เจอมันค่อนข้างแบบเข้าหลายชั้นอยู่นะครับ ก็ผมก็ทำคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังจะเอาไปเล่นกันสนุกๆถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีแล้วเพื่อนกำลังหาเกมนี้อยู่เนี่ยก็ยังไงช่วยแชร์ไปบอกเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วมีอะไรที่แบบฮิตๆแล้วก็แบบเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับWhereIsSara ก็จะมาทำข้อมูลบอกทุกๆคนอีกนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมในครั้งต่อไปนะครับ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เล่นแล้วสนุกเป็นยังไงเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้านล่างหรือทักไปที่เฟซ Facebook ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่วงสาระรีวิวนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ